สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับผมอยู่ที่ ท่าเรือแหลมตาเซะนะครับ ซึ่งกำลังจะเดินทางไปตามหาหมูหมู เฮ้ยไม่ใช่ ผมจะเดินทางไปเกาะสุกรหรือที่เรียกว่าเกาะหมูนะครับ นั่งเรือจากนี่ไปสามกิโล และการเดินทางนะครับที่จะไปเที่ยวตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนนะครับ บอกเลยว่าสิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คืออันนี้ครับแมสครับ แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะฮะ เราต้องพกติดตัวไว้ตลอด เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลยครับ ไปเกาะหมู
ไปกองมุ่งไปเลยไหมไปเลยต้องไหวอาทิตย์
ถ้าไปเลยต้องร้อยห้าสิบได้ครับ ไปเลย เดี๋ยวไปกันเลยครับไม่ต้องรออยู่เพราะว่าถ้าเรารอเดี๋ยวมันจะนาน นั่งเรือไปนานมากพี่
ประมาณที่มานาทีครับ
สิบห้านาทีใช่ไหมครับ กลับผม
ถ้าที่ยังนักเรือมุ่งก็ต้องเรียนอยู่โกมุ่งคน
ได้กันลาวบันนัน
ได้ได้ครับได้
อยู่ข้างหน้าโน้นนะครับเกาะสุกร
มามาผมใหญ่ครับผมอยากครับผมนะ
แล้วปกตินะครับ การนั่งเรือไปต้องมีครบเก้าคนนะครับ ค่าเรือปกติอยู่คนละอะไรพี่
คนรับที่ผม
ค่าเรือคนละสามสิบ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ถ้าเที่ยงครึ่งไม่ถึงเดี๋ยวพี่คนนี้จะมีปัญหากับผมนะ เพราะแกบอกว่า สิบห้านาที ถ้าเกินเดี๋ยวเราเราไม่จ่ายตังค์ แล้วเกินได้กับกองเหรอ ฮะ เกินเกินได้กับกองเหรอ
หลังจากที่เราจอดรถที่ท่าเรือแหลมตาเซะและจ่ายค่าเรือคนละ สามสิบ บาทหรือเหมามา สองร้อยห้าสิบ บาทเรียบร้อยแล้วครับ เราจะนั่งเรือประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อไปยังเกาะสุกรครับผม
อ่าผมจ่ายตังค์ไหนอ่ะ ที่นี่ก็ดีนะครับ <laughs> ที่นี่ก็ดีนะครับ ลงเรือมาก่อน มาถึงแล้วค่อยจ่าย พอเขารู้แล้วว่าออกได้ทางเดียว ครับ
เกาะสุกรตั้งอยู่ในอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของจังหวัดตรังรองจากเกาะลิบง มีประชากรโดยประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ กว่าคน โดยที่บนเกาะสุกรนั้นจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หมู่บ้าน ซึ่ง การเดินทางหลักมายังเกาะสุกรก็จะเป็นการเดินทางทางเรือ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจากท่าเรือแหลมตาเซะ และการเดินทางบนเกาะก็จะใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถสามล้อเป็นหลักครับผม
บอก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 น้องจะไม่ไม่เลย จะไม่บอกบันัดมาโยโย่ว่าว่าตกล็อกแหละพวกนั้น ไป ในหมู่บ้านหมู่สามก่อนนะครับหมู่สามหมู่สามหมู่สาม
คุณลุงบัตรเบื้องต้นค่ะชื่อพี่หญิงค่ะ
อ๋อครับผม ปกติเขาบอกว่าถ้ามาที่นี่ต้องมา ขี่ซาเล้ง
อ่า
เที่ยวรอบเกาะ ซึ่งวันนี้เรามาก็ได้รับเกียรติจาก บังรินะครับ จากวาตาริทัวร์
นี่เรื่องปกติ
นี่ครับขับรถขับรถคอแห้งต้องเติมน้ำก่อนครับ
เติมน้ำก่อนนะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราให้แกดื่มน้ำดื่มท่าให้อิ่มก่อน แล้วเราก็มาถึงนะครับจุดไฮไลท์ที่ที่เขาบอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่สุดของเกาะสุกรนั่นก็คือจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดชมวิวตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นในส่วนของชายฝั่งนะครับ ที่อยู่เป็นอันนู้นเป็นฝั่งพื้นดินฝั่งท่าเรือตาเซะที่เรามากัน ตรงนู้นก็เป็นแผ่นดินใหญ่ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้นะครับ อ่าเป็นจุดชมวิวที่สวยมากจริงๆ เพราะว่าวันนี้เราได้ทั้งแดดได้ทั้งน้ำทะเลสีฟ้า รับรองเลยครับว่ามาเกาะสุกร คุณจะสัมผัสความเงียบสงบแน่นอน
I've been looking, I've been working my knee store. I've been searching for the curtain you can't draw.
ก็เหยียบเพปลาปลาบุงตรงนี้
เออ
บ้านแหลมที่บ้านแหลม
อืม แต่ว่าป้านที่โค้งตรงนั้นนะก็เรียกว่าอะไรมาเรียกป้านปลาหมา
เออก็เหยียบปาน อันนั้นเลยปานประมาณ
อ่าป้านปลาหมาเอออืม
มีประวัติได้ไหนก็จะปั่นมามา
มีประวัติได้พออ่ะ
เพราะว่าคุณเพราะว่าคุณประมามันมาทำ
<laughs>
ตะกี้เราไปกันที่หัวแหลมตรงนั้นมันเป็นเหมือน สะพานท่าเรือ ชาวประมงสักอย่างนั่นแหละส่วนข้างในนั้นก็จะเป็นสะพานพม่านะฮะสะพานพม่าสาเหตุที่เขาบอกว่าสะพานพม่าเนี่ยผมก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่าประวัติมันยาวครับ คือเขาสรุปให้ฟังมาแค่ท่อนเดียวที่ผมพอจับใจความได้ก็คือ พม่าสร้างพม่าสร้าง
พม่าสร้าง
แค่นั้นแหละครับ แล้วก็สะพานนี้ผมเห็นที่ป้ายนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่งนะฮะตอนนี้หกสามก็สิบกว่าปีแล้วนะครับก็ชำรุไปตามภาษา
อันนี้หมู่สองครับบ้านแหลมครับ
ก็ถ้าพูดถึงนะครับวิวสวยมาก
อ่าตรงนี้เป็นท่าเรือบ้านแหลมนะครับบ้านแหลมเป็นท่าเรือ ดังเดิมกันที่เขาเดินทางไป อำเภอปะเลียนครับบ้านตาคามอำเภอปะเลียนจังหวัดตรังวันละหนึ่งรอบนะครับแปดโมงเช้าออกจากนี้กลับจากนู่นบ่ายโมงนะครับอ่า ตรงนี้จะมีเป็นเขาเรียกว่าหาดเจียควายนอนเยอะที่สุดอะฝั่งขวามือผมนะครับฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดสตูลนะครับติดจังหวัดสตูลมาเลย โบตองซัมโบราไวค่อนข้างนะครับ ตรงนั้นเป็นสตูลซึ่งฝั่งนี้จะเป็นเล่มยงสตานะครับจะมีประภาคาร ประภาคารอยู่ข้างหน้านะครับเล่มยงสตาห้องตรัง ฝั่งซ้ายมือผมเป็นตรังมด ฝั่งนี้เป็นสตูลนะครับ สองหน้าน้ำเกาะสะบัน เกาะกะลังเกาะสะบันแปลว่าผ้าโพกหัว นะครับ อ่าเป็นเกาะติดจังหวัดสตูลอยู่ครับ ตรงนี้ฮะที่เรายืนอยู่ครับอาดแตงโมนะครับ อาดแตงโม นะครับ เพราะบริเวณข้างหลังผมฮะจะเป็นสวนแตงโมหมดเลยฮะ ปลูกแตงโมกันตลอด ช่วงเดือน เนี้ย เดือนธันวานะครับ ปลูกกันตลอดเก็บจนถึงเก็บเกี่ยวปั๊บ พอหมดตรงนี้ปั๊บแตงโมก็จะย้ายมาอยู่ปลูกในพื้นนาเพราะว่าเริ่มเก็บข้าว นะครับแตงโมฮะมีแตงโมหลายสายพันธุ์อยู่ครับลองดูได้นะฮะแวะชมมาได้อยู่นะครับเป็นไฮไลท์ของเกาะสุกรฮะมาเกาะสุกรต้องได้กินแตงโมครับ
อันนี้ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ปลายเดือนธันวามันจะเป็นช่วงปลายของการเก็บแตงโมแล้วครับ ฉะนั้นแตงแตงของเกาะสุกรที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า แตงปลายหยานนะครับ แตงปลายหยานมันคือแตงปลายหยานคือ แตงปลายย่านคือแตงที่หลังจากที่เขาเก็บแล้วนะทีนี้เก็บชุดแรกชุดสองชุดสามไปแล้วเหลือชุดท้ายๆมันนั้นถึงมันเป็นแตงปลายย่านและลูกมันไม่เติบแล้วแหละแต่มันก็ยังหวานยังอะไรอยู่นะครับยังปกติเนื้อมันแต่ว่าหน่วยมันไม่ใหญ่เท่านั้นเอง นะ ดังๆ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอา
สุกไหมฮะ
เอาสุกแล้วเร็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 ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน่วยนี้ประมาณสักอืมแก
สองลูก
แกจ้องโลไปแล้ว
เออบอกว่าลูกขึ้น
ไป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  เจน้ำคนนี้มันน่าอย่างมั่งเลยนะเบส อ่าเห็นไหมเป็นอย่าอ้วงทีนี้ อ่าลูกนี้นะครับมันจะแดงไม่แดงนะครับมันขึ้นอยู่กับคนดีด เราลุ้นกันนะครับว่าสุกไม่สุกแดงไม่แดง อือหือ โอ้ยนั่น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 
โอ้ย
โอ้ นี่แหละครับที่สุดของการมาเกาะสุกรหรือว่าเกาะหมู นั่นคือการได้มากินแตง
อืม
นี่ขนาดร้อนๆนะพี่
ไปแล้วหกเดือนแรก
หวานมากเลย อือหือแต่เขาบอกถ้ากินแบบนี้ไม่อร่อย
เออ
ยอมรับเลยครับ แตงโมที่เกาะสุกรผมเชื่อละคือแต่ก่อนเราเคยกินนะแต่กินข้างบน แบบมันไม่ได้สดขนาดเนี้ยอันนี้คือวิดอยู่อะไรนะหยิบมาจากย่านแตงเลยนะ และในที่สุดนะครับเราก็มาทำตามสโลแกนของเกาะจนได้นะครับที่เขาบอกว่า กินแตงแรงตายแหลกควายเล่เคซาเล็ง แต่ที่แน่ๆคือเราได้กินแตงนะครับรับรองว่า แตงโมของเกาะสุกรนะครับผมรับประกันความหวานจริงๆครับนี่ขนาดว่า หวานแบบขนาดร้อนๆเรายังไม่ได้แช่เย็นเลยนะฮะมันอยู่ติดกับชายทะเลบรรยากาศลมลมรุ่ยๆกัน มันเบื่อคือลมมันพัดมารุ่ยๆกันถึงการนั่งลูกแตงกันจริงๆไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนดีได้เพราะว่าบังวาตาริแกพามาลักแตงแกพามาลักแตง
แกพามาลักแตง
นะครับอ่ะเดี๋ยวเนี่ยครับดูความสวยเอ้ยไม่ใช่ดิความแดงความแจ่มของแตงที่นี่ครับ นี่คือเนื้อเป็นทรายเลยนะครับเนื้อเป็นทรายเลยเนื้อเป็นทรายเลย
เนื้อเป็นทรายเลย
นี่ครับแล้ววิธีการกินนั้นต้องมันนี้เลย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 ครับอือหือ อือหือ อรรถรสอ่ะ อื้อหือ พอ
เออ เออ
อื้อหือ อื้อหือติดใจแล้วสิเรื่องครดอ่ะ
อืม มากกว่านี้ กินแตงโมที่หาดแตงโม กินริมทะเลนู่น
ที่สำคัญคือเจ้าของไม่รู้เหมือนกันว่าเรากิน
อาจุลแตกบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะฮะก็ตัดสินผมแล้วหกเดือน แต่โชคดีผมรู้จักกำนัน กำนันก็ไปต่อรองให้เหลือครึ่งปีครับ บอกถ้าไม่มีกำนันผมยังติดอยู่อีก
นี่นะครับ Watermelon Beach Watermelon Beach หรือว่า หาดแตงโม หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าหาดแตงจีนก็ไม่ปลือนะครับ
อ่าแตงจีนนะครับ
อ่าเลย อ่าวันนี้นะครับเราบอกเลยว่า คือบังแกพามาลักแตง คือ
โดยเฉพาะ
หลัง หลังจากนี้นะครับถ้าว่าไม่เจอพวกเรานะฮะคงจะเตือน
กาแฟโอเลี้ยงด้วย
หลังจากคลิปนี้ออกไปนะครับช่วยเอาโอเลี้ยงกับข้าวผัดไปประกันเราด้วยเอ้ยไปให้เรากินด้วยนะฮะ เฮ้ย ติดร้างกันร่างปุก ปห้าหลังหลบแหนง
จากกำนันไม่เบื่อ
เราจะกำนั้นไม่เบื่อ โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปค้าเทผักก่อนว่านั่นเนาะ กลับกลับต้ารอนแล้ว